สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในคริสประดิษฐ์เนาะวันนี้ก็เหรียญโปรยทานเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบที่ 5 และ EP ที่ 5 ของเหรียญโปรยทานแล้วนะครับ ก็ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาดูกันเหรียญโปรยทานของคริสวันนี้จะเป็นแบบ ออกแนวเป็น ดอกเข็มนะครับ แต่ว่าเราจะทำกรอบด้านนอกด้วยเนาะเพราะว่าเสียดาย ริบบิ้นที่จะต้องตัดไปนะครับ แล้วก็ลองพลิกไปพลิกมาแล้วมันสามารถทำกรอบด้านนอกได้ แล้วก็กรอบด้านนอกเนี่ยก็ทำได้2แบบด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับริบบิ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิธีการจะเป็นยังไง แต่ว่าเหรียญโปรยทานของคริสก็ง่ายๆแหละ เดี๋ยวก่อนไปดูก็เหมือนเดิมนะครับ ใครยังไม่กด subscribe คริสก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู วัสดุอุปกรณ์ก่อนก็เหมือนเดิมนะครับคริสใช้ริบบิ้นขนาด 12 มิลลิเมตรนะครับ วันนี้ใช้เป็นลายแบบ เงินเงินทองทองเนาะเป็น glitter แล้วก็มีลายด้วยนะครับนี่ สวยงามนะครับ ก็ ความกว้างของริบบิ้นก็ 12 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดความยาว 30 เซนติเมตรเพื่อที่ว่า เราจะได้ หยิบจับกันง่ายๆเนาะเพราะเราเป็นมือใหม่นะครับ ก็มาเริ่มด้วยการพับนะครับ เดี๋ยววันนี้คริสจะพับต่างจากอันอื่นนิดนึงคือ เราจะเอาด้านผิดออกนะครับ ด้านที่ไม่มีลายออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ จะตัดก่อนหรือจะพับก่อนดี พับก่อนแล้วกันนะ ก็พับด้านที่ไม่มีลายขึ้นมานะครับ ให้ความยาวของด้านที่ไม่มีลายประมาณ 10 เซนนะครับ ประมาณ 10 เซนเพราะว่าเราจะใช้ด้านที่ไม่มีลายเนี่ย ในการ ทำในการล็อกเหรียญเท่านั้นนะครับโอเค พับไปเลยแล้วก็รีดๆนิดนึงนะให้เขาเป็นรอยเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวก็มาตัดปลายกัน ตัดปลายให้แหลมคมนิดนึง โอเค ด้านนี้ด้วยนะครับ ก็ตัดให้ แหลมคมนิดนึงเวลาสอดจะได้ง่าย ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ริบบิ้น4เส้นที่มีการพับเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ขึ้นฐาน4กันเลยดีกว่า ก็เริ่มด้วย ริบบิ้นอันแรกนะครับ เอาด้านสั้นไว้ด้านบนนะครับ ชิ้นที่ 1 ตามด้วยชิ้นที่2นะครับ ทุกอันด้านสั้นอยู่ข้างบนหมด ชิ้นที่ 3 ก็ชี้ฟ้านิดหนึ่งคือจะสวนทางกับชิ้นที่1นะครับ แล้วชิ้นที่ 4 ก็จะสวนทางกับชิ้นที่ 2 นะครับ ก็ เริ่มด้วยการ เดี๋ยวคริสพับเส้นที่3ลงมาก่อน แล้วก็เอาเส้นที่4นะครับ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1 แล้วก็ปล่อยเส้นที่3ออกมา แล้วก็เอาสั้นด้านสั้นนะครับ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะ ขัดเป็นลายขัดออกมานะครับ เหมือนฐาน4ที่เราทำทุกๆอัน นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็เอาเหรียญวางเลยครับ นะพอเหรียญวางเสร็จปุ๊บ ก็พับด้านบนลงมาข้างล่าง พับขวาไปซ้าย พับล่างขึ้นบน พับ ซ้ายไปขวานะครับ ใครจะเริ่มจากเส้นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะให้หมุนไปในทิศทางที่เป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราหมุนสลับกัน ถ้าเราพับสลับกันไปมาเนี่ย เดี๋ยวตอนจบเส้นสุดท้ายมันจะสานไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ก็เส้นบนลงล่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เส้นขวาไปซ้าย เส้นล่างขึ้นบน นะครับ แล้วก็เส้นซ้ายไปขวา ตรงนี้มันง่ายๆ คริสเลยไปเร็วๆหน่อย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือด้านสั้นจุดจูโผล่ไว้4อันนี้นะครับ แนะนำให้ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอุปสรรคในการสอดของเรา เพราะว่าเรามือใหม่นะครับ ก็ตัดให้พอดีกับ ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ก็เวลาตัดก็ให้เอานิ้วกันเส้นยาวไว้นะ ลงไปข้างล่าง แล้วก็ตัด งั้นเดี๋ยวเราเผลอไปงับ2เส้นพร้อมกัน มันจะ ต้องทำใหม่นะครับ พอเราได้อย่างนี้เรียบร้อย ตัดเส้นสั้นออกหมดเรียบร้อยก็พลิกด้านนะครับ พลิกด้านมาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่เส้นบนก่อนนะครับ เส้นบนก็ ไม่มีอะไรมากก็จับมานะครับ จับเส้นบนตึงนี้เนาะ แล้วก็ชี้ไปทางด้านซ้ายด้วยการพลิกนิดนึงอย่างนี้นะครับ แล้วก็พลิกอีกนิดนึง ให้เขาเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยหัวจุกเขาจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ พอพลิกได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็สอดเขาลงไปที่ช่องด้านหน้านะครับ ที่อยู่ข้างๆตัวเขานี่แหละ อย่างนี้นะครับ ค่อยๆดึงเข้ามา ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หลายๆอันที่คริสจบ คริสก็จบแบบนี้เนาะ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็เอาเส้นบนนะครับ พลิกไปด้านซ้าย พอพลิกไปด้านซ้ายอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ พลิกมาข้างล่างอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็สอดช่องข้างๆของตัวเอง นี่ แล้วก็พยายามดึงเขามาให้ ขนาดใกล้เคียงกัน นะครับทั้งสองอัน ตัวริบบิ้นเขาจะโผล่ตรงกลางนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พลิกอีกทีหนึ่ง จับด้านบนนะครับมันจะซ้อนกันแล้วเอาเส้นที่ไม่เกี่ยวตลบลงมาก่อนจะได้ไม่งง จับด้านบนนะครับพลิกไปด้านซ้าย พอพลิกไปด้านซ้ายปุ๊บพลิกอีกที ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้านถูกเขาจะหงายขึ้นเนาะ แล้วก็สอดช่องข้างๆของตัวเอง โอเค ก็จัดกลีบไปด้วยระหว่างนี้นะครับ คอยดูให้เขาใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึง มุมที่4นะครับก็พลิกขึ้นมานะครับ พอพลิกขึ้นมาปุ๊บเก็บเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องไปจะได้ไม่งง นะครับ เส้นที่4เหมือนเดิมนะครับพลิกไปด้านซ้าย แล้วก็พลิกอีกทีลงข้างล่างนะครับ อย่างนี้ ได้อย่างนี้ปุ๊บ สอดเขาลงไปในช่องข้างๆของตัวเอง แล้วก็ ค่อยๆดึงเขาเข้ามานะครับจัดกลีบให้สวยงาม โอเคกลีบอันนี้จะง่ายนะครับไม่ต้องจัดอะไรมากเนาะเสร็จแล้วเราก็ได้ตรงกลาง4เส้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาดูข้างในกัน นี่นะครับ4กลีบของเรา เพื่อนๆก็ลองเช็คดูว่าให้เขามีขนาดเท่าๆกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันนะครับ เราจะเริ่มทำด้วยเส้นซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นเส้น ขวากับเส้นบนก็เก็บลงมาก่อนเพื่อความไม่งงนะ วิธีการก็คือคริสจะพลิกอย่างนี้ พลิก เอาเส้นด้านซ้ายนะครับพลิกมาด้านขวาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ม้วน พลิกกลับลงมาทีหนึ่งนะครับแล้วก็บิดหนึ่งทีนะครับด้านผิดเขาจะหงายขึ้นมาพอด้านผิดเขาหงายขึ้นมาปุ๊บเราจะสอดช่องของใต้เส้นบน นะครับสอดไปช่องข้างใต้แล้วเดี๋ยวตัวริบบิ้นเขาจะมาโผล่ด้านล่างข้างหลัง นะครับแล้วก็ค่อยๆดึงแล้วก็จัดกลีบไปด้วย นะครับ จัดกลีบให้สวยงาม ด้วยความเบามือและทนุถนอม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจากที่เราเอาริบบิ้นด้านซ้ายเนาะกลีบเขาจะมาเฉียงมาทะแยงมาโผล่ที่ด้านขวา นี่นะครับช่องด้านขวา นี่คือถูกต้องแล้วนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเหลือ3เส้นเนาะเหมือนเดิมครับพลิกทวนเข็มนาฬิกา เก็บเส้นขวานะครับเก็บเส้นบนจะได้ไม่งง จับเส้นซ้ายนะครับ พลิกปิดนิดนึง ให้ชี้ไปทางขวา แล้วเสร็จปุ๊บพลิกลงข้างล่างอย่างนี้นะครับ พอพลิกลงข้างล่างปุ๊บบิดนิดนึงให้ด้านผิดเขาหงายขึ้น เสียบลงข้างใต้ช่องของเส้นบน เส้นที่ชี้ขึ้นบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงเขานะครับ ระหว่างที่ดึงก็จัดกลีบไปด้วยนะครับ โอเค ก็ได้กลีบที่2แล้วอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือริบบิ้นข้างใน2เส้นเนาะ ก็เหมือนนี่นะครับ เส้นที่3นะเหมือนเดิมนะครับ หมุนเขานิดนึง เสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นเกลียวนิดนึงนะครับ แล้วก็ชี้ไปด้านขวาเนาะ พอชี้ไปด้านขวาเสร็จปุ๊บ คริสก็จะพลิกเอาด้านถูกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดอีกทีหนึ่ง ด้านผิดเขาจะหงายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบด้านผิดลงไป แล้วก็ค่อยๆดึง พร้อมกับจัดกลีบไปด้วยนะครับโอเค เราก็จะได้กลีบที่3แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะเหลือเส้นสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิม จะได้ไม่งงนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไป เสร็จแล้วก็จับเขาอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดเขานิดนึง เขาก็จะชี้ไปทางด้านขวานะครับ ด้านผิดหงายขึ้น ก็บิดเขากลับลงมาให้ด้านถูกหงายขึ้น แล้วก็บิดอีกทีหนึ่งให้ด้านผิดหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ เสียบด้านผิดลงไป ก็ค่อยๆดึง ระหว่างดึงก็เหมือนเดิม จัดกลีบไปด้วย ให้สีกลีบเขาเท่าๆกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับกลีบด้านในนะครับ ง่ายมากๆเลยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าใครใช้ริบบิ้นที่มันเป็นแบบ two-tone แบบว่าฝั่งนึงเป็นสีทองฝั่งนึงเป็นสีเงินเนี่ยน่าจะสวยนะครับ พอได้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวสามเหลี่ยมสีอันนี้กันนะครับ เนื่องจากว่าสามเหลี่ยมสีอันนี้คริสไม่ได้ใช้ริบบิ้น two-tone แล้วริบบิ้นคริสมันดูเป็นด้านผิดแบบชัดเจนมากนะครับ มันจะไม่สวยถ้าเราไม่เก็บนะครับ ก็เดี๋ยวคริสจะเก็บนิดนึง วิธีการเก็บไม่มีอะไรเลยครับ ก็เริ่มที่อันแรกนะ อันบนนะ จับริบบิ้นที่อยู่กับเขานี่แหละนะ บิดมาอย่างนี้ เหมือนแปะเขาลงไปอะครับ เนี่ยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หงายมาดูด้านหลัง พอดูด้านหลังนี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะเสียบเข้าไปในช่องเนี้ย ช่องที่อยู่ใต้สามเหลี่ยมที่เราต้องการที่จะทำนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จัดเขานิดนึง เราก็จะได้เขาออกมาแบบเป็นสามเหลี่ยมที่มีลวดลายสวยงามแล้วนะครับ โอเค ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิม มาถึงอันที่2ก็เหมือนเดิมครับ พลิกเขาลงมาเหมือนกับแปะไปบนนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็คว่ำมาด้านหลัง สอดเข้าไปในช่องนี้เลยครับ เรียบร้อยอันที่2นะครับ สวยงามจริงเชียว พอได้อันที่2แล้วนะครับ ก็มาถึงอันที่3หมุนมุมขึ้นทวนเข็มนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ จับริบบิ้นที่อยู่กับตัวเขานี่แหละ พลิกมาเหมือนกับแปะเขานะครับ แปะลงไป แล้วก็ สอดเข้าไปช่องข้างใต้ของสามเหลี่ยมตัวเขาเอง เสร็จแล้วก็ค่อยๆจัดนะครับ ให้เขา บังไอ้ตัวที่ไม่ค่อยสวยให้มิด โอเค เรียบร้อยอันที่3นะครับ ก็มาถึงอันที่4ก็เหมือนเดิมนะครับ หยิบอันที่อยู่กับเขานี่แหละ เหมือนแปะมา พลิกด้านหลังนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องนี้เลย ช่องที่อยู่ใต้สามเหลี่ยมตัวเขาเอง นะครับ แล้วก็ดึง ด้วยความเบามือ เสร็จแล้วก็จัดเขาให้เขาแบบบางๆอันที่ไม่สวยนะครับ ก็เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราก็จะเหลือหนวดค่อนข้างยาว อยู่ 4 อันนะครับ วิธีการคือจริงๆมันจะมีวิธีการเก็บหนวดด้วย เป็นการเก็บแบบ อย่างนี้นะครับ หยิบด้านขวาด้านเส้นด้านซ้ายมาแล้วก็ พลิกลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สอดลง แต่พอเราสอดลงแล้วเนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่ได้ไปโผล่ตรงนี้นะครับ มันไม่โผล่ตรงนี้ มันจะไปโผล่กลางกลีบอันนี้ ซึ่งมันจะทำยากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นมือใหม่เนาะ คริสก็มองว่าเราไม่ต้องทำไม่ต้องเก็บอย่างนั้นก็ได้ แต่มันก็จะมีวิธีการเก็บอีกแหละ ว่าถ้าเกิดว่ามันไปโผล่นั้นนะเราก็ตัดให้มันสั้นลงนิดนึง สั้นสักประมาณแค่นี้นะครับ แล้วก็เวลาพับมาปุ๊บ ก็สอดเข้าไปให้เขาพอดีโดยที่เราไม่ต้องให้เขาไปโผล่อะไรเงี้ย แต่มันก็จะยากนะครับ คริสก็เลยแบบว่า เอาง่ายๆแหละ แล้วก็สวยๆเนาะ ตามสไตล์เราง่ายๆสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวคริสจะตัด ก็ตัดเขาแบบเฉียงๆนิดนึง ตัดเขาเหมือนว่าทะแยงมุมอะ เนี่ยนะครับ ดูจากมุมของริบบิ้นด้านหลังนะครับ ก็วางกรรไกรไป แล้วก็ตัดเลย นะครับคริสจะตัดทะแยงมุมให้มันเขาดูเป็นสามเหลี่ยมนิดนึง แต่จริงๆอันนี้จะดูไม่ค่อยรู้เพราะว่าด้านถูกเขาขึ้นข้างบนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตัดไปเพื่อความสวยงามเพื่อ การบำบัดจิตของเราเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเหรียญโปรยทานของเราเนาะวันนี้เป็นดอกเข็มนะครับ ซึ่งอยู่บน กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงามแล้วก็ง่ายมากๆเลยเห็นไหมครับ คือจริงๆเนี่ยการเลือกริบบิ้นมันก็มีผลมากนะครับ ถ้าแบบ ริบบิ้นที่มีลวดลายมีอะไรสวยๆเป็นแวววับวับวาวอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้ตัวเหรียญโปรยทานของเราสวยขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ริบบิ้นพวกนี้มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ ยังไงลองทำดูนะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพก็ยินดีนะครับ ก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามคริสมาได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไปไม่ทันตอนไหนก็ลองกดเลื่อนดูนะครับว่า ย้อนกลับดูว่าตรงไหนมันเป็นอะไรยังไงนะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ถามมาได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับคริสครั้งถัดไปนะครับ ซึ่งคริสว่าคริสยังอยู่กับเหรียญโปรยทานอยู่นี่แหละนะครับ เพราะยังมีแบบง่ายๆเยอะเลยเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe คริสนะครับ ฝากกดให้ด้วยนะครับ แถมกระดิ่งให้ด้วยก็ดีนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่มามันจะได้แจ้งเตือนนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวคริสขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน ขอให้มีความสุขกับเหรียญโปรยทานในแบบที่ 5 ของเรานะครับ ไว้พบกันใหม่ คลิปถัดไปครับ บ๊ายบายครับ